สวัสดีค่ะ รายการไอสัตว์ก็เข้าสู่ปีที่3แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้เบลขอเริ่มเทปแรกของปีนี้ด้วยเรื่องเบาๆกันก่อนละกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ร้อนแรงซะเหลือเกิน วันนี้เบลก็เลยจัดเลยค่ะที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเบลจะพาเพื่อนๆไปคุยกับพี่ปอเจ้าของร้านนะคะ ว่ามีแนวคิดยังไงถึงได้ไปทำคาเฟ่หมา ลากเลื่อนอย่างไซบีเรียนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
เนเวอร์แลนด์ไซบีเรียนเนี่ยนะคะ เปิดมา 10 กว่าปีแล้ว เราเลี้ยงพันธุ์นี้มา เราเริ่มรู้ว่าพันธุ์นี้ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน คือมันไม่ใช่ว่าเลี้ยงยังไงก็สวย สำหรับส่วนตัวของพี่เขาเป็นหมาที่รักสะอาด สวย สง่า เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเกิดเราเอาเขาอยู่ คือเราก็เป็นจ่าฝูงเขา พี่ว่ามันก็ไม่ได้ยาก แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ในการเลี้ยง พันธุ์นี้ คือบางทีรักอย่างเดียวก็ไม่พอ ถ้ารักแล้วขี้เกียจ ก็คือเราก็จะไม่มีเวลาทำอะไรให้เขา อย่างเช่นการดูแลเรื่องขน การฝึกระเบียบวินัย ถ้าใจรักแล้วขยัน ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรง่าย
Siberian husky เป็นหมาที่ขึ้นชื่อมากในเรื่องของความไฮเปอร์และมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ การเลี้ยงไซบีเรียนนั้นเจ้าของจะต้องไม่ spoil ค่ะ เขาจะฉลาดมาก หากเขารู้วิธีที่ทำให้คุณยอมเขาได้ เขาก็จะไม่ฟังคุณอีกเลยค่ะ ไซบีเรียนนั้นถึงจะมีหน้าตาคล้ายหมาป่าและชอบหอน แต่กลับเป็นหมาที่ชื่อว่าใจดี คิดร้ายกับใครไม่เป็น ถ้าเป็นคนก็คงจะได้ตำแหน่งนางงามมิตรภาพไปแล้วล่ะค่ะ แถมยังเป็นหมาที่พลังงานล้นเหลือ มองทุกอย่างเป็นของเล่น จึงไม่แปลกเลยที่มันอาจจะทำลายเฟอร์นิเจอร์ในบ้านโดยความตั้งใจ วิธีแก้ไขก็คือให้เจ้าของบ้านเก็บบ้านให้เรียบร้อยเข้าไว้นะคะ
ในเรื่องของความพร้อมที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้นะคะ ต้องมีความพร้อมทุกด้าน เรื่องของสถานที่ต้องมีที่วิ่งให้เขา แล้วก็จะมีเรื่องทุนทรัพย์ ก็หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็ใจล้วนๆ คำถามที่พบบ่อยที่สุดในหมู่คนที่เลี้ยง Siberian husky เนี่ยก็คือว่า ทำไมมันไม่กิน ทำไมมันกินยาก แล้วทำอย่างไรถึงจะกิน พี่ก็จะบอกว่าถ้าไม่กินก็อย่าไปสนใจ แต่เราก็ต้องให้เหมือนเดิมนะ ตั้งเอาไว้ 15 นาทีไม่กินเก็บ มื้อเช้าถ้าไม่กินก็จบ ลืมไป จนกระทั่งมื้อต่อไป สมมติมื้อต่อไป 6 โมงเย็น เราก็เอาไอ้ชามเดิมเนี่ยออกจากตู้เย็นก็มาวาง 15 นาทีถ้าไม่กินก็เก็บ อย่าวางทิ้งไว้ทั้งวันให้เขารู้สึกว่าอาหารอยู่ตรงนี้ฉันจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าไม่กินเนี่ยวันที่ 3 ต้องกินแน่นอน แล้วเดี๋ยวเขาจะได้โหยหาการกินน่ะ นึกออกไหม แล้วจากนั้นมาก็คือไม่เคยมีปัญหาอีกใดๆเลย ข้อแนะนำในการที่จะเข้ามาใช้บริการที่ True Love Cafe นะคะ พี่ไม่อยากที่จะตั้งกฎเกณฑ์อะไรมากมายนะ แล้วก็เราอยากให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น แต่พี่ก็จะคอยอยู่ในสนามเพื่อแนะนำน้องๆ แล้วก็เวลาจะมาก็โทรมาจองพี่นิดนึง อยากให้น้องๆที่มาด้วยความรัก
ค่ะ เมื่อกี้เบลก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ กับชุดฟอร์มที่จะลงไปพบกับน้องหมาไซบีเรียนที่นี่ ก็เดี๋ยวคราวนี้ก็จะมาให้พี่ปอแนะนำค่ะ เด็กๆที่ น่ารักแล้วก็ popular มีตัวไหนบ้าง ซึ่งก็หลายๆตัวก็มีลักษณะต่างกันไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวลง
เราลงมาดู
อันนี้พันธุ์อะไร
โม โมโมมานี่ลูก
มานี่ค่ะ ไซบีเรียนนี่เขาเป็นสุนัขที่ดุไหมคะ
ไม่ดุเลยค่ะ แต่คือเขาก็จะกัดกันเองนะคะ ทะเลาะกันเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ากับคนเนี่ยไม่กัดเลย
คือไม่และอย่างที่อย่างตัวที่หนูเห็นทำไมบางตัวถึงมีขนยาวบางตัวมีขนสั้นมากคะ
อันนี้เขายาวผิดปกติ เขาจะผิดลักษณะสายพันธุ์ที่แบบว่าปกติเราจะเลี้ยงพวกสายเลือดแชมป์อย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาก็เป็นเลือดแชมป์เหมือนกัน แต่ว่าในคอกนึงก็มีเขาตัวเดียวที่เป็นแบบนี้
อ๋อแต่แบบนี้ก็มีคนที่ชอบไหมคะแบบขนยาว
ชอบมาก ก็ส่วนมากมันน่ารักไง
ๆอืม
มันน่ารักคนก็จะชอบกัน
ค่ะอย่าง มีหลายๆคนที่เขาจะสับสนระหว่างไซบีเรียนกับมาลามู
ไซบีเรียนเป็นหมา ขนาดกลาง มาลามูทเนี่ยเป็นหมาขนาดใหญ่ นะคะ น้ำหนักตัวเขาจะ 35 ขึ้นไป แต่ไซบีเรียนเนี่ยประมาณ 20-23 กิโลแค่นั้น
จริงๆไซบีเรียนเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่อใช้งานอะไรอะคะ
ไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้มันไม่ได้เลยสักอย่าง เขาเป็นหมาที่เราเลี้ยงเพื่อความสวยงาม เพื่อความสุขของคนที่ชอบ ชอบหมายถึงว่าต้องชอบนิสัยเขาด้วย แล้วก็ รักในความเป็นเขาจริงๆ จริงๆมันมีเสน่ห์ที่ลึกซึ้งนะ ที่เราสัมผัสได้ เขาไม่วุ่นวาย แล้วเขาดูเท่ตรงที่ว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเอง เขามั่นใจ เขาไม่ depend on เรา แล้วก็ดูหยิ่งๆดี แต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้หยิ่งก็ได้
แล้วอย่างนี้ที่ฝรั่งเขาสามารถนำพันธุ์นี้ไปลากเลื่อนได้เขาทำยังไงกันนะคะ
เขาต้องฝึก อย่างของเราเนี่ย เราฝึกประกวดก็คือเขาก็จะชินกับการประกวด การฝึกแบบนั้น
ไซบีเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยเอาไปเลี้ยง หนูขอใช้คำว่าเลี้ยงไม่ถึงขนมันก็จะแบบดูแบบก่อยๆแต่ที่นี่ให้กินอะไรแล้วก็ให้อยู่แบบไหนอะคะ
ก็นั่นพี่คิดว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่เข้าใจ ถ้าจะเลี้ยงเพื่อความสวยงาม เลี้ยงเพราะเขาสวยเนี่ยควรจะรู้ไว้ว่าเอาไปแล้วก็ต้องทำให้สวย มันสวยเองตามธรรมชาติได้แต่สภาพภูมิอากาศเราบ้านเราเนี่ยมันไม่อำนวย เราก็ควรที่จะดูแลเขาเป็นพิเศษ เรื่องอาหารการกิน พี่ใช้อาหารเม็ด เวลาอาบน้ำปุ๊บก็ต้องเป่าให้แห้ง
มันใช้เวลานานขนาดไหนคะ
2 ชั่วโมง
โอ้โฮ
ใช่
โอ้โฮโอ้โฮ
ใช่ ใช่ ตัวหนึ่งเราใช้เวลาอาบในการ2ชั่วโมงด้วยกัน เริ่มตั้งแต่อาบเสร็จเป่าขน เป่าเนี่ยต้องมีชั่วโมงครึ่ง อย่างน้อยชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าบางตัวขนเยอะมากเป็นพิเศษก็2ชั่วโมง maximum แต่นั่นคือเราใช้เครื่องเป่าแบบมืออาชีพนะ แนะนำสำหรับคนที่เลี้ยงแล้วขี้เกียจเป่า ขี้เกียจอาบบอกโอ้โห2ชั่วโมงฉันไม่ไหวส่ง grooming ซะ
สำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอบคุณพี่ปอมากๆเลยที่
ค่ะค่ะ
มาให้ความรู้แล้วก็
ยินดีค่ะ ค่ะ
เปิดร้านให้เราได้เข้ามาถ่ายรูปได้เข้ามาเล่นกับน้องหมาน่ารักน่ารักมากเลยเดี๋ยวหนูต้องขอลงไป
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เล่นกับเขานิดนึงค่ะเพราะเห็นแล้ว
อืม
รู้สึกอยากลงไปนอนคุกคีเขามากใช่ว่าที่เขานอนน่ารักมาก
สัมผัสสัมผัสอืม
โอเคค่ะ วันนี้เพื่อนๆก็คงได้รู้จักกับร้าน True Love Cafe แล้วก็ Neverland Siberian นะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว แหมอยากจะบอกว่าน้องหมาที่นี่น่ารักจริงๆค่ะแถมพี่ปอก็น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากอีกด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาก็ลองมาที่นี่กันนะคะ อยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์2ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกครั้งนะคะ สวัสดีปีใหม่และขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เล่นกับเขามั่งเลย